สงครามโดรนชายแดนไทย กัมพูชา เมื่อ DP-Series ของไทยเจอความจริงในสนาม ด้วยเฮียเหลา ภาพรวมสถานการณ์ชายแดนล่าสุด ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม 2025 ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาได้ปะทุขึ้นอีกครั้ง โดยเริ่มจากเหตุการณ์ปะทะบริเวณสามเหลี่ยมมรกตต่อเนื่องมาจนถึงเดือนกรกฎาคม ซึ่งมีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ประชาชนต้องอพยพหลายหมื่นชีวิต ขณะที่เกิดกระแสข่าวว่า กัมพูชาใช้อาวุธ BM-21 ลูกกระสุนแบบสุ่มโจมตีฝั่งไทย กองทัพไทยก็ได้ตอบโต้โดยการส่ง F-16 และใช้โดรนโจมตีคลังอาวุธ เพื่อจำกัดขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้าม DP-Series ของไทย โดรนพัฒนาเองหรือลอกจีน ในช่วงเดียวกัน สื่อไทยเริ่มพูดถึงโดรนจากความร่วมมือระหว่างไทยจีน ที่พัฒนาโดยบริษัท ATIL ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างไทยกับจีน โดยมีรุ่นที่เรียกว่า DP6 DP16 DP18 DP20 และ DP20A ซึ่งมีฟีเจอร์ที่ครบตั้งแต่ ISR ไปจนถึง UCAV โดรนที่ติดอาวุธ DP16 DP20 DP20A เป็นแพลตฟอร์ม MALE UAV หรือ Medium Altitude Long Endurance ที่ระบุว่าเหมาะสำหรับลาดตระเวนชายแดน ชี้เป้า และประเมินสนามรบ DP18A เปิดตัวที่งาน Defense and Security Bangkok 2023 เป็น UCAV ที่สามารถติดอาวุธประเภทอาวุธนำวิถีขนาดเล็กได้ ทั้งนี้หลายรุ่นมีขนาดใกล้เคียงกับ MQ-9 Reaper ของสหรัฐ และสามารถแบกไข่เลเซอร์ หรือขีปนาวุธขนาดจิ๋วได้ทำให้ถูกจับตามองในเชิงความสามารถเทียบชั้น ทำไม DP-Series จึงเป็นหัวข้อฮอต เหตุผล รายละเอียด Message โดย Implicit ไทยมีโดรนยุคใหม่ที่ใกล้เคียงระดับโลกแต่เลือกไม่อวด กลไกสงครามข้อมูล หากกัมพูชาส่งโดรนเข้ามาอีก ฝ่ายไทยพร้อมเปิดตัว DP สูตร 2 เทียบชั้น ประชาคมจับตา นักลงทุน ตลาดอาวุธ และนักวิเคราะห์ทางชาติ ต่างเริ่มจับตามอง DP16/20A ประชาชนไทยจำนวนมากเห็นในโซเชียลว่า ควรมีรีวิว DP-Series รอบ 2 หากสถานการณ์ชายแดนกลับมารุนแรงอีกครั้ง เพื่อสร้างความมั่นใจว่าไทยมั่นใจในเทคโนโลยีภายใน และไม่ยอมให้ข้อมูลบิดเบือนจากภายนอก สงครามโดรน ใครมี ใครคุม ใครเสี่ยง ฝ่ายกัมพูชาได้รายงานว่ามีโดรนหลายประเภท แม้แต่โดรนคามิคาเซ่ที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนเป็นพันกว่าตัว ฝ่ายไทยไม่ได้เป็นรอง เพราะมี ATIL DP Series ที่พร้อม deploy หากศึกใหม่บานปลาย แต่ต้องการรักษาความลับทางยุทธวิธีไม่เปิดเผยรายละเอียดจนเป็นเวลาอันควร ทั้งนี้กองทัพไทยคาดว่าได้เตรียมมาตรการฮาร์ดแวร์และไซเบอร์สำหรับตรวจจับและตัดสัญญาณโดรน ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญ หากอีกฝ่ายลองใช้โดรนโจมตีแบบรอบสอง ข้อสรุปสำหรับผู้ชม YouTube ความเคลื่อนไหวล่าสุด ไทยกัมพูชายกระดับการปะทะชายแดน โดยเฉพาะการใช้โดรนและ F-16 โดรน DP Series ของไทย เกิดจากความร่วมมือไทยจีน ATIL แต่มีรุ่นที่ใกล้เคียง MQ-9 ในฟังก์ชัน ที่สามารถใช้งานได้จริงหากสถานการณ์เรียกร้อง ประชาชนไทยเรียกร้อง รีวิว DP Series รอบ 2 หากกัมพูชายังส่งโดรนเข้ามายังชายแดน ฝ่ายไทยมีความพร้อมทั้งทางเทคโนโลยีและมาตรการป้องกัน แม้จะไม่ประกาศออกสื่อ แต่กำลังพัฒนาและเตรียมรับมืออย่างเงียบๆ สรุปท้าย หากอีกฝ่ายยังเดินหน้าเปิดศึกเชิงโดรนรอบใหม่ ดูเหมือนว่า DP Series จะได้เวลาบิน และประเทศไทยจะได้พิสูจน์ว่า เรามีไม่ใช่แค่พูด อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวความมั่นคงแนวหน้า กดไลค์และแชร์หากคิดว่าสคริปต์นี้ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ สวัสดีครับ